สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนอาชีพเป็นอาชีพ gunslinger กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเป็น novice นะคะ แล้วก็มี job level ที่ สิบ นะคะ แล้วก็ใช้ skill point ให้หมดนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เรามุ่งตรงมายัง Enbros นะคะ เมือง Enbros นะคะ เราสามารถเดินทางมาได้โดย Airship หรือว่าเรือเหาะนะคะ พอเรามาถึงที่ Enbros เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเดินมายังจุดนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงกลางแมปเยื้องซ้ายนิดๆนะคะ ก็จะเจอทางเข้าตรงนี้นะคะ ก็ให้เราเข้าไปยังทางเข้าตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเราเข้ามาเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี Master Miller นะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยค่ะ ให้เราเลือกข้อที่สองนะคะ ข้าต้องการเป็น Gunslinger แล้วก็เลือกข้อที่สองค่ะ แน่นอน แล้วหลังจากนั้นก็ เอ็น พี ซี Master Miller นะคะ ก็จะให้เราไปหา เอ็น พี ซี อีกท่านหนึ่งที่เมืองพายอนนะคะ ก็เราคุยกับ เอ็น พี ซี Master Miller อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เขาก็จะส่งเราไปยังเมืองพายอนค่ะ พอเรามาถึงเมืองพายอนนะคะ ให้เรามุ่งตรงมายังด้านล่างของเมืองพายอนนี้นะคะ เราก็จะเจอ เอ็น พี ซี ตาลงวิสบูฮอนท่านนี้นะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับเขาได้เลยค่ะ หลังจากที่เราคุยกับเขานะคะ เขาจะให้เราไปหาไอเทมดังนี้นะคะ หนึ่ง trunk แล้วก็หนึ่ง mushroom spore นะคะ แล้วก็หนึ่ง green herb ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมไอเทม quest มาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี West Bullhorn ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราส่ง quest เรียบร้อยนะคะ เราจำเป็นจะต้องเตรียมนมไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะคุยกับเขาอีกรอบนึงค่ะ หลังจากคุยกับเขาเรียบร้อยนะคะ ก็ เอ็น พี ซี ตาลุงที่พายอนก็จะส่งเรามาหา Master Miller ที่ Enbros ค่ะ พอมาถึงแล้วนะคะ ก็เริ่มคุยกับ เอ็น พี ซี Master Miller ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราคุยกับ เอ็น พี ซี Master Miller เรียบร้อยนะคะ ก็ เอ็น พี ซี เขาก็จะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นอาชีพ Gunslinger นั่นเองค่ะ และเราก็จะได้ปืนพกมาด้วย หนึ่งกระบอกนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับคลิปเปลี่ยนคลาสอาชีพ Gunslinger นะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ